สวัสดีค่ะ อ่ะ วันนี้เอา Wolf เบอร์ G-max Wolf เบอร์ สามพัน นะคะ มารีวิวให้ดู ก็ลูกค้าถามว่าเป็นรอกสิบลูกปืนเนี่ย ลื่นแค่ไหนเนาะ ความลื่นจะประมาณนี้นะคะ แล้วเขาจะให้ระบบ balance มา คือเวลาเราแกว่งมือหมุนอย่างเงี้ยค่ะ มันรอกมันจะไม่แกว่ง ซึ่งทำให้ดีมากเวลาเราใช้งานเนาะ ได้น็อปแต่งนะคะ ถ้าเบรกหนา ข้อดีของเขานี่คือเวลาเราปิดเบรกสุดอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะ สมมุติหนูปิดให้ดูนะ เนี่ย นี่คือแทบไม่ออกเลยค่ะ นี่ก็พยายามดึงแล้ว อ่ะ สุดๆ นะ มาดูภายในกัน ตัวนี้เนี่ยเบอร์ สามพัน จะขายดีช่วงนี้เพราะว่าลูกค้าเอาไปลง jigging ด้วย ก็คือเป็นชุด jig ซึ่งขนาดมันก็พอดีนะคะ จุสายได้ สองร้อย กว่าเมตร ขึ้นอยู่กับขนาดสายของเราด้วยว่าเราใส่สายเกรดไหนเนาะ ดูภายในกัน มีลูกปืนรองคอให้สองตลับนะคะ เอาไว้เวลากันเวลาเจอปลาใหญ่กระชากเนาะ แกนเขาจะไม่คด ทำให้ใช้งานได้นาน นี่ค่ะ ฝาดีมาก ไม่ค่อยหลุดเหมือนรุ่นยี่ห้ออื่นๆนะ อันนี้บอกกันนิดนึง นี่ แน่นดีค่ะ เรื่องความลื่นก็อย่างที่ให้ดูไป อ๋อ เรื่องเสียง เสียงเขาจะเป็นกิ๊กเสียงสปริงนะคะ จะกลางๆเนาะ ไม่ อาจจะไม่ถูกใจคนไทยที่แบบชอบเสียงกิ้งก้าง แต่ว่าเสียงอย่างเงี้ย มันจะใช้งานได้นานนะคะ การใช้งานของกิ๊กเสียงเขาเนี่ย อยู่กันยาวนาน ไม่ค่อยหลุด ไม่ค่อยหักนะ อัตราทดรอบ ห้าจุดสอง นะคะ ลูกปืน สิบ ตลับ แถมน็อปเปลี่ยนให้นะ เกิดบางคนอยากจะเปลี่ยนเป็นน็อปเบาขึ้นก็เปลี่ยนได้ แล้วก็มีถุงรอกให้นะคะ ทุกอัน รอกของ G-max Wolf เนี่ยจะมีตั้งแต่เบอร์ แปดร้อย ไปถึงเบอร์ เบอร์ แปดร้อย เบอร์พัน นะ เบอร์ แปดร้อย ก็จะตัวนี้ เบอร์ แปดร้อย เบอร์พัน จะเป็นขาแบบนี้นะคะ เป็นน็อปทรงกลม ซึ่งสำหรับเอาไว้ตีเหยื่อปลอม เล่นสปิวตีเหยื่อปลอม สวยหรูเนาะ สิบลูกปืนเหมือนกัน ขนาดกำลังดีค่ะ อันนี้ก็ฝากไว้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ขายดีนะคะ ขอบคุณค่ะ